พาดูบรรยากาศพี่น้อง ยามค่ำ กินข้าวแล้วเดินออกกำลังกาย บรรยากาศสวยงามเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ยายกบเห็นแล้วอยากถ่ายรูป สวยงามหลายพี่น้องดู บ่อน้ำ ลมก็เย็นพัดสำบาย ยายกบก็ออกมาเดิน กินข้าวแล้วออกกำลังกาย กินแล้วก็นอน ดูคลิปเบิดวันล่ะ เดินเดิงเดี๋ยวจิเป็นง่อย ใครเป็นคือยายกบบ่ <laughs> โอ้ย มาเด้อพี่น้อง มาพูดนัวหัวม่วนกันเด้อ ชมวิวบรรยากาศไปพร้อม คุยกันไปพร้อม กดไลค์กดแชร์ให้กัน เป็นกำลังใจให้กันเด้อ พี่น้องทั้งหลาย ช่วยผลักช่วยดันกัน น้องใหม่ ยายกบนอนให้กำลังใจทุกคลิป เปิดดูทุกคลิป เพื่ออันนี้ จะได้มีส่วนร่วมเข้าถึงในการทำคลิปเนาะพี่น้องเนาะ ของน้องใหม่ แต่ว่ายายกบก็เพิ่งเริ่มทำคือกัน ก็ยังบ่รู้อะไรหลาย ดูคลิปก็เอามาปรับปรุงใช้แหละพี่น้อง นอนดูคลิปคนนั้นคนนี้ไป เป็นกิจวัตรประจำวัน ได้ลงมือทำแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ลงมือทำแล้วก็ทำให้มันสุดๆ ทำไป สู้ไป สุด เพื่อสิ่งดีๆ เพื่อรอรับสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ งาม ยายกบก็อยากถ่ายรูป ถ่ายรูปให้พี่น้องเห็นเด้ โอ้ย ดูวิวพี่น้องเอ้ย สวยงามหลาย เดินมาเลย เดินกลับ <sighs> อากาศดี ออกกำลังกาย บางคนเนาะพี่น้อง เพิ่นก็ให้ความรู้เด้ บอกว่าให้ไลฟ์สดนำ ทำคลิปยาวไปพร้อม เพราะว่ามันสิได้สำเร็จไปนะ บ่ต้องทำแต่คลิปเรียว ไลฟ์ไปเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆ เพิ่นก็บอกว่าให้ลงทุกวัน ลงคลิปสั้นเรียวนำ ลงคลิปยาวนำ หรือว่าไลฟ์สดนำก็ได้จ้ะ ยายกบก็สิทำคลิปยาวแหละ ไลฟ์สดบ่ทันได้ทำดอกเด้อ ทำบ่เป็น จักสิพูดเรื่องอะไรก็พูดนี่แหละ พาเดินชมวิวชมอะไรไป อย่าฟ้าวรำคาญเด้อพี่น้องเด้อ ดูกัน พาชมวิว เดินออกกำลังกายไปแหละ อย่าฟ้าวเบื่อขี้หน้ากัน เพราะว่าเพิ่นบอกว่าคลิปยาวให้ทำ 3 นาทีขึ้นไปเนาะพี่น้องเนาะ ก็พยายามทำนี่แหละ เพิ่งได้จิลงคลิปเป็นครั้งแรกคือครั้งที่สองก็บ่จักแล้ว ลืมพี่น้องเอ้ย โพสต์วันหนึ่งหลายคลิปโพด ก็ทำตามพี่น้อง ตามพี่เพิ่นบอกเนาะ รุ่นพี่ๆ เพิ่นที่ประสบความสำเร็จ พวกอาจารย์เพิ่นบอกให้ทำคลิปยาวก็ทำ คือเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะ ลองดู ฟังสิ่งไหนเป็นประโยชน์ก็เอาไปปรับปรุงใช้เด้อ สิ่งไหนบ่รู้ก็คอมเมนต์บอกน้องใหม่เด้อพี่น้องเด้อ รุ่นพี่ๆก็ได้ อันพูดผิดพูดถูกก็ฟังกันเอา เข้าใจกันไป ตีความหมายกันเอาพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ